มันแค่แค่คุยคั่นเวลาไปอย่างนั้นเองอะไรเงี้ย พอมันเจอ เจอผู้หญิงในชีวิตจริงมันก็หายไปอะไรเงี้ย ส่วนมากจะเจอแบบนั้นแต่ไอ้เรื่องภาษาอังกฤษเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าเราได้ใช้ทุกวัน เดี๋ยวคุยกับคนนั้นทีคุยกับคนนี้ทีอะไรเงี้ย เว็บหาคู่ ทุกคนต้องรู้ไว้เลยว่า มันจะมีหลายคนมันไม่ได้คุยกับเราคนเดียว ก็เหมือนละเหมือนเรา เราก็ไม่ได้คุยกับมันคนเดียว เพราะว่าเราต้องหาคัดเลือกไง คัดเลือกใครที่เราถูกใจที่สุด และใครที่ดีกับเราที่สุด ใครที่จริงใจกับเราที่สุดเออคุยเป็นสิบได้ ไม่ได้ผิดอะไร เพราะเราโสด แต่คุยเพื่อที่จะหาคนที่จริงใจกับเราที่สุด คนที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับเราอะเออ สรุปคุยไปคุยมา ผ่านมาหลายปี ไม่ได้อะไร ได้แต่ภาษา <laughs> ได้แต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ไม่ได้อะไรเลย เออ ก็มีอยู่วันหนึ่งไปเจอ ไปเจอไอ้ฝรั่งคนหนึ่งเป็นรุ่นน้องเราเก้าปีนะ เป็นรุ่นน้องเราเก้าปี มันก็มาจีบเราแหละ เราก็เออ เราก็เปิดกว้างเนาะ เออ มันมาจีบเราก็ลองจีบกับมันดู เออ มันก็เออ คุยใหม่ๆ มันก็ดีกันทุกคนแหละ เออ มันก็ดี อ้าว พอ พอดีก็คุยต่อ เป็นน้องเราเก้าปีทุกคน ห่างกันเยอะมาก แต่ต่างชาตินะเนาะ เราอ่ะจะหน้าตา หน้า เราถึงเราจะแก่กว่ามันเก้าปี แต่เราอ่ะหน้าตาเวลายืนเทียบกันอ่ะ เราหน้าอ่อน หน้าเราหน้าอ่อนพอๆกับมันไง เออ มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องอายุไง ใหม่ๆก็คุยดี ฉันมาหาเธอนู่นนี่นั่น เออ มันก็มาหาเราจริงๆ มาหา ทุกอย่างดีหมด อ่า มาหาแล้วก็คุยกันได้ ได้ปีหนึ่งก็ขอแต่งงานเว้ย อ่า ขอแต่งงานเราก็คิดแล้ว เออ ไอ้นี่มันคงจะจริงจัง จริงใจกับเรานู่นนี่นั่น อ่า ขอแต่งงาน ขอแต่งงาน เราก็ไปจดทะเบียนสมรสกันที่สอน เอ่อ อำเภอบางรักนะจ๊ะ ไปจดทะเบียนสมรสกันที่อำเภอบางรัก อืม ทุกอย่างก็ดูดีแหละ ทุกอย่างก็ดูดีไปหมด อ่า ดูดีไปหมด ไม่ได้จัดงานแต่งใดๆ เพราะเราไม่ เราไม่อินกับงานแต่ง เออ เราชอบงานแต่งอยู่อย่างเดียวคือการได้ใส่ ใส่ชุดสวยๆแค่นั้น เราชอบอยู่อย่างเดียวสำหรับงานแต่งคือการได้ใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปแค่นั้น อ่า แค่นั้น เออ แต่จะถ้าจะให้ไปจัดงานแต่งโอ้โหตามน้ำพริกละลายแม่น้ำมีหน้ามีตา หน้าใหญ่ใจโตอะไรแบบเนี้ย อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลบางคนเขาก็ชอบมีหน้ามีตาหน้าใหญ่ใจโตอะไรเงี้ย ค่าจัดงานเป็นแสนอะไรเงี้ย เป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย บางคนเขาก็ชอบแบบนั้น อันนี้เราเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะ เรื่องจัดงานแต่งไม่จัดงานแต่ง แต่สำหรับเรา เราไม่ชอบจัดงานแต่ง เออ เราไม่ชอบจัดงานแต่ง ชอบอยู่อย่างเดียวงานแต่งก็คือ ก็คือข้อข้อดีมันมีอยู่อย่างเดียว อย่างเดียวสำหรับเราข้อดีมันมีอยู่อย่างเดียวคือ ได้แต่งชุดสวยๆได้ถ่ายรูปแค่นั้น แต่ข้อเสียสำหรับเราเราคิดว่าข้อเสียสำหรับการจัดงาน อะไรก็แล้วแต่หนึ่งหมดเงิน หมดเงินหมดทองเปลืองเงินเปลืองทอง สองได้ ได้หน้าแล้วไงได้หน้าแค่วันเดียวแค่นั้นหลังจากนั้น เออ จะจะคบกันได้กี่ปี อันนี้ก็ไม่รู้ เออ อันนี้ก็ไม่รู้ ก็เราก็เลยไม่อยากจัดงานเนาะไม่อยากจัดงานเพื่อประหยัดเงินนั่นเอง ไปจดทะเบียนเอา อ่า เราก็ไปจดทะเบียนที่ สำนักงานเขตบางรักนะจ๊ะ หลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้นก็ทำทำวีซ่า อ่า ผู้ชายก็บินกลับ บินกลับประเทศ อ่า แล้วเราก็ทำเรื่องวีซ่า เขาเขาบินกลับประเทศก่อนเพื่อที่จะไปทำงานใช่ไหม หลังจากนั้น เราก็ทำวีซ่า บินไปหาผู้ชาย แต่ผู้ชายไม่ได้ออกเงินค่าตั๋วเครื่องบินให้เราจ้า <laughs> เลิศไหมเออ ผู้ชายไม่ได้ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้เรา เราความโง่เออความโง่ของเราความความคิดบวกเออคิดคิดบวก คิดบวกว่า เออ เราคบกับเราคบกันด้วยใจเราไม่ได้คบเพื่อเงินอะไรเงี้ย ผู้ชายไม่ได้จ่ายตั๋วเครื่องบินให้เราจ้ะเราจ่ายเองจ้ะ เราออกเงินเองจ้าเลิศไหมเออ บางคนมาดูถูกผู้หญิงไทยว่าผู้หญิงไทยหน้าเงินน่ะคบฝรั่งเพราะว่าเห็นแก่เงินน่ะ นี่เธอมาฟังเรื่องของฉันก่อน ฉันบินไปหาผู้ชาย ที่ต่างประเทศ หลังจากแต่งงานกันได้หนึ่งเดือนสองเดือน เออฉันบินไปหาผู้ชายที่ต่างประเทศ ซื้อเอาเงินตัวเอง ซื้อตั๋วเครื่องบินเองจ้าเลิศไหม แล้วจะแล้ว แล้วจะมีผู้ชายบางคนชอบมาดูถูกผู้หญิงไทยหน้าเงินเอาฝรั่งพหน้าเงิน ไอ้ห่า ไอ้โลกแคบ เออ แล้วเขาชอบเงินมันผิดตรงไหน มันหนักหัวมึงตรงไหนถามจริง ผู้หญิงทั่วโลกก็ชอบเงินกันหมดแหละ ขนาดมึงเป็นผู้ชายมึงยังต้องชอบเงินเลย มึงยังต้องหาเงินมาซื้อกับข้าวกินมาจ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่างวดรถเลย มามามาดูถูกเขาว่าเขาหน้าเงิน ไม่รู้จักชีวิตเขาจริง ๆ มาดูถูกผู้หญิงว่าหน้าเงินหน้าเกลียด ผู้ชายที่คิดแบบเนี้ย อย่าไปคบมันนะผู้ชายที่คิดแบบเนี้ย ถามจริง เออ ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงจะเอาเงินไหนมาซื้อข้าวกิน มาจ่ายค่าเช่าบ้าน จ่ายค่างวดรถ เออ พูดมาได้ผู้หญิงหน้าเงิน เคยเจอจริงๆนะ ผู้ชายแบบเนี้ย เห็นเราเดินควงฝรั่งเนี่ย เบะปากใส่แล้วก็ว่าใส่เอ้ย ผู้หญิงหน้าเงิน อืม ก็ไม่เข้าใจตรรกะบริบทมันอะ ไม่มีเงินแล้วมึงจะแดกแกบได้เหรอ ขนาดแกบมึงต้องใช้เงินซื้อเลย ไม่มีใครเขาให้มึงฟรีนะแกลบน่ะ จะเกาะก้อนเกลือกินเหรอ ถ้าไม่มีเงินน่ะ ถามจริง เออ เกลือก็ต้องซื้อนะจ๊ะ เออ เกลือก็ต้องซื้อนะ ไม่ซื้อเขาก็มาให้ฟรีเด้อเกลือน่ะ มาดูถูกมาด้อยค่าผู้หญิงไทยที่ได้ผัวฝรั่งว่าหน้าเงินเห็นแก่เงินโอ้โหนี่ชีวิตจริงฉันเลย เออฝรั่งคนแรกที่แต่งงานด้วย ทำวีซ่าเอง ซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยเงินของตัวเอง อ่าซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยเงินของตัวเองประมาณสามหมื่นกว่าบาทเกือบสี่หมื่น บินไปหาผู้ชาย <laughs> บินไปหาผู้ชายแล้วก็ไปเจอปู่เออไปเจอพ่อแม่เขาอะนะพ่อแม่เขาดีมากเธอพ่อแม่เขาดีมาก ผู้ชายคนนี้นะเป็นรุ่นน้องฉันเก้าปี ทุกอย่างก็ดีหมดแหละแต่พอไปอยู่กับ พ่อแม่เขาเนาะ พอไปอยู่กับพ่อแม่เขาผู้ชายก็ไปทำงานเราก็อยู่บ้าน พ่อแม่เขาก็ไปทำงาน เราอยู่บ้านเพราะว่าเราเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือนอ่าวีซ่าเยี่ยมเยือนไม่มีสิทธิ์ทำงานเนาะอืมไปแค่สามเดือน ไปวีซ่าเยี่ยมเยือนแค่สามเดือน สรุป ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันลายออกเว้ยมันเริ่มลายออก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าลายออกยังไง ด้วยความที่มันเป็นวัยรุ่นใช่ไหม มันเป็นน้องเราเก้าปีตอนนั้นเราอายุสามสิบเอ็ด มันติดเกมจ้ามันเล่นเกมค่ะเล่นเกมว่างเมื่อไหร่เล่นเกมว่างเมื่อไหร่เล่นเกมเออ งานการก็ไม่ทำหมายถึงใช่มันไปทำงานไปเช้าเย็นกลับแหละแต่ว่าพอมันเลิกงานปุ๊บมันก็เล่นเกมทันทีอ่าเล่นเกมแล้วก็นอนกับหมานอนกับหมารักสัตว์เออรักหมา ไอ้นอนกับหมาเราก็ไม่ได้ว่าเออเราไม่ได้ว่าหรอกแต่หมาตัวนั้นน่ะ มันเป็นแผลมันเป็นแผลเวอะหวะตรงตรงหางมันน่ะ เออมันเป็นแผลเวอะหวะตรงหางมันน่ะเหม็นมากเออมันเป็นแผลเน่าเหม็นมากซึ่งมันเป็นแบบไม่ใช่ว่าเขาไม่รักษานะเขารักษาแหละแต่ว่ามันไม่หายมันเป็นเรื้อรัง เออมันเป็นเรื้อรัง ทายามันก็หายแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เป็นใหม่อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะโรคหมาที่มันเป็นโรคผิวหนังอะ เออผู้ชายเอาหมามานอนบนเตียงด้วยกับเราจ้ะ เราไม่ได้รังเกียจสุนัขเรารักสัตว์เรารักแมวรักหมาเราก็รักแหละแต่ เธอมันเหม็นเธอ มันเหม็นกลิ่นสาบเพราะว่าหมา ไม่ได้ดูแลรักษาความสะอาดให้มันเธอหมาไม่อาบน้ำอ่ะจับมานอนเตียงด้วยเธอ ไม่อาบน้ำมันก็เหม็นพอแรงแล้ว ยังเป็นแผลแผลเบอะเออแผลเบอะแล้วมัน มันก็เหม็นนะเธอ น้ำเหลืองน้ำอะไรมันก็ติดที่นอนนะเรารับไม่ได้จริงๆเออเรารับไม่ได้เราก็พยายาม ไปบอกแม่ย่าบอกว่าเนี่ยเธอ ฉัน ฉันฉันไม่ใช่ว่ารังเกียจสัตว์นะฉันรักสัตว์แต่ว่าฉัน ฉันไม่ไหวกับกลิ่นเอ่อกลิ่นสุนัขเออกลิ่นหมาบ้านเธอ แฟนฉันเอามานอนบนเตียงด้วยฉันรับไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย เขาก็ไม่พอใจเราเว้ยผู้ชายคนนั้น ก็คือเราเราพยายามบอกเขาว่าให้ให้พาหมาไปรักษาก่อนให้มันหาย ให้มันหายเป็นแผลก่อนเออมันจะได้ไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นเออจะเอามานอนด้วยก็ไม่ได้ว่า